มื้อเช้านะครับ ที่ ปราณบุรีจังหวัดอะไรเนี่ย
ประจวบ
ประจวบพูดผิดเดี๋ยวโดนกระทืบอีกนะปราณบุรีมื้อเช้าของเราก็เราพักโรงแรมห้าดาวครับอย่างหรูเลยคืนละหลายหมื่นบาทนะครับแล้วก็แต่บังเอิญเขาไม่รวมอาหารเช้าให้เราเราก็เราตื่นสายอะเรากินไม่ทันแล้วก็เลย นี่ครับผม คือครอบครัวเราเนี่ยไฮโซแล้วก็ นอนห้าดาวตลอดไปไหนก็นอนห้าดาวตลอดนะครับเพราะว่าเราไม่ชอบโรงแรมถูกๆโรงแรมถูกๆนอนละคันนะครับเราก็เนี่ยฮะเราก็เหมาหาด ผมใช้เงินหลายแสนมากนะครับเพื่อจะเหมาหาดเคลียร์ที่ให้มันโล่งเนี่ยครับ ให้มันโล่งนะเพื่อผมจะได้จอดรถกินอาหารเช้านะครับกับลูกกับเมียผมต้องการแค่นี้ครับ ผมรวยมากผมเหมาหาดทั้งหาดเลยนะตอนแรกคนก็เยอะเดี๋ยวผมก็ใช้เงินเนี่ยไล่คนให้หมดเลยนะแล้วผมก็นั่งกินลูกโอเคไหมลูกว่าเรานะบิบบิบบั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 บบิบบิบรวยบ้านเรารวยมากเมื่อคืนก็นอนห้าดาวห้องประมาณห้าเอเคอร์เนาะ กินอาหารนี่ครับผมว่าโอเคนะกินอาหารเช้ามันตื่นไม่ทันอ่ะอาหารเช้ามันต้องโอ้โหเดี๋ยวต้องตื่นเช้าเราตื่นสาย เพราะว่าเมื่อคืนก็เหมารีสอร์ทนอนอีกนะครับเหมารีสอร์ทนอนอีกเพราะว่าทั้งโรงแรมมีแค่เราสามคนนะครับก็นอนแล้วก็สบายเมื่อคืนก็ หลับสบายสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มฝนตกฟินตอนนี้ก็ทะเลครับนี่ครับ ทะเลนี่ทะเลของผมก็เหมาผมสั่งเคลียร์คนออกจากหาดทั้งหมดเลยนะเนี่ย บอกว่าใครที่เล่นน้ำอยู่ให้ลงเพราะว่าผมผมรวยมาก นะผมรวยมากรวยจนแบบเนี่ยให้ให้คนหายจากหาดนี้ได้เลย นะครับให้มันหายออกไปหมดนะครับแล้วก็เราจะได้พาครอบครัวที่ไฮโซรวยระเบิดระเบ้อของผมเนี่ยนะครับรวยมากรวยมากบ้านผมไม่ได้รวยธรรมดารวยขี้แตกขี้แตนเลยนะรวยมาก กินอาหารเซเว่น มื้อนี้ก็ ไม่ไม่ถึงหมื่นมื้อนี้ไม่ถึงหมื่นบาทนะก็กินกันเรื่อยๆไฮโซตามภาษาไฮโซวิบวิบปั๊บปั๊บวิบวิบปั๊บปั๊บ ไฮโซต้องกินน้ำให้หมดด้วยเพราะว่าต้องอยู่ไปถึงเที่ยงนู่นน่ะ โอ้โห รวยระเบิดระเบ้อเลยไปละ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ บกพาที่บ้านไฮโซมาเที่ยวนะครับหาดนี่เหมาเลยนะครับเหมาส่วนตัวเลยนะครับเมื่อเช้าก็กินข้าวบนทะเลส่วนตัวนี่หาดยังเหมาส่วนตัวได้นะครับ นะฮะอันนี้เคลียร์คนเลยนะครับเพราะว่าเราไปที่ไหนเราต้องเคลียร์นะฮะเราต้องเคลียร์คนรวยมากเลยนะครับสามารถที่จะทำได้ใช้เงินทำอะไรก็ได้นะครับเพราะรวยมากระเบิดระเบ้อเลยนะ โอ้นี่มาเที่ยวยังแบบ private ขนาดนี้เลยนะครับ ชีวิตผมก็อยู่บนความหรูหราตลอดตั้งแต่เกิดจนมาถึงเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะครับยังไม่ตายครับยังเหลืออีกครึ่งชีวิตก็เหมาอย่างเดียวเลยครับไปที่ไหนก็จะเหมาเหมาเหมาฮะ พูดให้คนหมั่นไส้เข้าไว้นะครับจะได้รู้ว่ามันรวยมันเป็นยังไงรวยรวยระเบิดระเบ้อเลยอ่ะรวยรวยความรวยก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่าอ่าเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูหน้าคนรวยหน่อย อันนี้ครับนะครับ พาครอบครัวเที่ยวแบบ วี ไอ พี ส่วนตัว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 ที่ผมยังไม่ได้ตัดเลยครับ โควิดนี้ทำให้ไม่ได้ตัดผมเลยนะครับไม่ตัดก็ดีเย็นดีครับเขาจะได้ไม่รู้ไงครับว่าเรารวยนะครับเพราะว่าเราแต่งตัวเย็นๆนะครับเราก็ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับหลังจากเขาผ่อนคลายนะครับ ผมกลัวติดโควิดนะครับผมก็เลยให้ให้ให้อ่า เคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วเพื่อให้ครอบครัวผมมาเที่ยวกันแค่สามคนนะครับมันจะได้ไม่มี โควิดมาติดเรานะครับ ทะเลก็เงียบสงบดีนะครับ นี่ครับ มาแช่เท้านะครับพักผ่อนให้ลมทะเลกระแทกสมองนะครับเรื่องอะไรที่ไม่เป็นเรื่องมันจะได้ออกสมองไปด้วยนะครับทะเลเนี่ยนะครับมันแหมได้ยินเสียงคลื่นแล้วมันก็บอกตรงว่า มีความผ่อนคลายนะครับทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น แน่เพลงเป็นไงครับ โอ้ยรุ่นใหม่ นะเพลงนี้รุ่นใหม่ ถ้าไม่ได้อายุห้าสิบหกสิบนี่ไม่รู้หรอกนะครับ เพลงนี้วัยรุ่นกระเจิงเพลงประเภทนี้นะครับ นี่ครับ ไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะเหมาเรือไปหาปลาหมึกอยากกินปลาหมึกสดๆนะครับ อันนี้เวลาไม่พอว่าจะเหมาเรือยอชต์นะเหมาเรือยอชต์ไปล่องหาปลาหมึกสักห้าหกตัวแล้วก็ กุ้ง ล็อบสเตอร์ รวยรวยมากรวยเละเลยนะรวยเละเลย อันนี้ก็เป็น ภาษาเป็นทางการก็เรียกว่าภรรยาแถวบ้านเรียกว่าเมีย นะ ส่วนใหญ่ก็จะ คล้ายๆกัน แก่ง่ายตายช้าถ้ามันตายก่อนผมนะ ชีวิตนี้รวยเละ ไม่ตายหรอกมันหนังเหนียว ยิ่งด่ามันมันก็ไม่ตาย ถ้ามันตายก่อนนะ ชีวิตเกษียณเหมือนถูกหวยอีกนะ ถูกหวยยี่สิบล้านยังไม่เท่ากับเมียตายก่อนเลยแล้วมีตังค์อยู่ไม่กี่ล้านเนี่ยโอ้โห พูดไปงั้นนะยิ่งยิ่งด่ามันมันก็เหนียว มันมีวิชาอาคมพวกเนี้ย นะอ่ะดูทะเลกันดีกว่า ต่อกันดีกว่าครับนี่ครับเหมาเหมาทะเลเที่ยวเหมาทะเลเที่ยววิบวับวิบวับวิบวับนาฬิกานี่ กูเตะนะผมใส่กูเตะ เรือนหนึ่งโอ้โหอย่าให้พูดเลย ถ้า ไอ้ไอ้เตะเตะทั้งหลายไม่เท่าไหร่เนี่ยถ้ากูเตะนี่ ระเบิดระเบ้อแพง แพงวิบวับเลยนะครับแม่ทะเลทรายละเอียดละเอียดนี่ เอาเนี่ยโอ้โหมีเมื่อคืนอาจจะเกาขาแรงไปหน่อยนะครับน้ำรู้สึกจะแสบๆอยู่นะครับ ว้าวคือคนภาคเหนือเนี่ยครับก็ไม่ค่อยได้สัมผัสทะเลเท่าไหร่มันห่างไกลลงมาทีมันก็ ก็นานช่วงนี้เป็นช่วงยุคโควิดครับ ก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวได้อย่างสบายใจเพราะว่าเรียนออนไลน์ครับ เรียนออนไลน์ก็สบายนะฮะเพราะว่า กลับกล้องก่อนโอ้โหเออมุมมุมนี้ศิลป์มุมนี้ศิลป์อ่าไม่ต้องเห็นหน้าที่หล่อเหลาผมมากนะครับ ใครที่หมั่นไส้ก็ผ่านๆไปเลยบ้างก็ได้นะครับผมก็คือคนเรามันต้องมีมุมบ้าบ้างมุมที่มันเอออย่าจะไปเครียดเรื่องการเรื่องงานตลอดนะครับมีมุมบ้าชีวิตบ้าๆมันจะได้ระบายออกมานะครับระบายได้คุยเอ้ยนี่นะได้พูดได้เว่นเวอร์นะครับอ่ะตำรวจอยู่นี่อีก เดี๋ยวเขารู้ว่าคนบ้าจากเมืองจีนมานะครับ โอ้ชอบจริงๆครับ ทะเล เงียบสงบ มากับ รีโวเลดล็อกโค เดี๋ยวซื้อ พี พี วี คันหนึ่งรวยเละรวยเละเดี๋ยวกำลังซื้อ เอาเงินแอบเมียไว้หลายหลายที่อยู่ที่บ้านอยู่เดี๋ยวจะไปซื้อ รถ พี พี วี คันหนึ่งนะครับพอดีคันนี้เอามาเที่ยวมันก็ดีนะสี่ประตูแต่ คุณหนู คุณหนูบอกว่า ด้านหลังมันแคบคุณหนูคุณหนูคุณหนูกลัวแดดนี่คุณหนูกลัวแดดโอ้โหแดด แดดเมืองไทยแดดเมืองไทยมันร้อนใช่ไหมลูกเดี๋ยวเฮ้ย มีเบอร์โทรพระอาทิตย์เดี๋ยวโทรไปเคลียร์กับพระอาทิตย์แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอาเห็ดถอบมาล้างทะเลก่อน
อ้าวเอาตายห่าเลยซื้อเห็ดถอบกลับบ้านด้วยโอ้โหไฮโซกินเห็ดถอบด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวได้โทรไปหาสุริยเทพช่วยลดแสงหน่อยนะครับ เราจะโม้อะไรก็ให้โม้มันเว่นเวอร์ไปเลยอ่า รวยเละรวยเละบ้านผมเนี่ยรวยเละยิ่งยุคโควิดเละเทะเลยรวยเละเทะเลยนะครับ นี่ครับเดินทางไกลนะครับจากเชียงใหม่กับเลดร็อกโคนะครับ วันนี้นี่ ใช้ความเร็วก็พอประมาณครับร้อยสี่พอร้อยสี่สิบนะฮะประมาณการนะครับร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบางจังหวะนะส่วนใหญ่ก็พยายามยืนพื้นอ่ะร้อยยี่สิบนะแต่มันก็ชอบแลบมาเรื่อยนะ นะครับ ขับแล้วก็สบายตอนนี้ใช้แม็กสิบแปดสำหรับการเดินทางไกลถ้าออฟโรดก็จะใช้ฮันคุกนะครับฮันคุกสิบหกนะครับ อันนี้เป็นแม็กสิบแปดนะครับโฟเกนนะครับยางดีเซล เดิมหมดนะครับทุกอย่างคันนี้นะครับไม่ไม่มีการรีมง remap ควันไม่ดำนะครับ มี snorkel จี จี เอ็ม winch เดี๋ยวไปเปลี่ยนละ winch แบบนี้บอกตรงไม่เอาละ ใช้งานลำบากลำบน นะเมื่อวานไปหุบกระหังมานะฮะ รถเพื่อนสมาชิกอีกท่านหนึ่งจมน้ำไปนะครับเข้าลายผิดล็อกโคเหมือนกันสีแดงเนี่ยสาหร่ายก็มาเพียบเลยเนี่ยสาหร่ายหุบกระหังไหนมันจะกลับเชียงใหม่ นะครับ เดี๋ยวกลับไปค่อยล้างนะครับ อ่ะดูเมียผม ไปเจอเห็ด เห็ดเพาะเห็ดถอบ จากเหมืองปีล็อกบ้านอีตอง ก็ซื้อมามันจะถึงบ้านจะเน่าวะเนี่ย นะเอาเห็ดถอบไปล้างก่อนลำบากลำบนเหลือเกินอีกต้องอาทิตย์หนึ่งทริปนี้เป็นทริปการเดินทางสองอาทิตย์กว่า นะครับ ซื้อเห็ดถอบมาตายทุเรียนก็อยู่ในรถอีกห้าลูกแบ่งเข้าไปละสองลูกเหลืออีกสาม เดี๋ยวไปแกะกินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทริปนี้ก็ ยังไม่พบปัญหาอะไรนะครับโอ้โหพบพบพบวันนั้นไป ด็อกเตอร์กีบผลนะครับผลกีบบัวโทษทีพูดผิด ไอ้ขึ้นคาเนินแล้วบังเอิญผมปิดท้ายนะครับปิดท้ายคาราวานนะครับ น้ำมันเครื่องเตือนเลยบอกว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่ต่ำคือผมคาเนินเยอะไปหน่อยนะครับเพราะขบวนข้างหน้าเขาไม่ผ่านไม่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 ออกตัวไป ก็มีระบบเซนซิทีฟ พูดอะไรไม่รู้เมียผมเนี่ยพูดอยู่คนเดียวเว่นเวอร์หาหอยหาอะไร เวลาบางทีผมจอดนะครับรถเข้าปงเข้าปั๊มนะครับก็ทำเป็นคิดความรู้ในในตัวให้นะครับผมก็จะมักจะสตาร์ทรถอยู่นะครับยังไม่อยากดับเครื่องเวลาผมขับทางไกลไม่ค่อยชอบดับเครื่องถ้าไม่มีคนเฝ้ารถผมก็จะล็อกรถไว้นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็สตาร์ทรถอยู่นะครับ คันนี้ใช้กรอง บี เอ็ม ซี นะครับช่วงล่าง Iron Man ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กันโคลงของนิโตะเพราะว่าผมบรรทุกค่อนข้างหนักครับบรรทุกค่อนข้างหนักคืออะไรนะครับมันมันเต็มท้ายสัมภาระนี่เลยนะครับ เวลาเดินทางสปอนเซอร์ผมก็จะมีนี่ครับผ้าเบรก เอ ซี อี ซี ยู Shop ใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับยางฮันคุกนะครับ Liqui Moly นะครับ ปึ๊บอ่า นี่ครับสัมภาระเต็มห้องเลยครับทุลงทุเรียนนะครับ เรียกว่าแน่นเต็มพิกัดนะครับสำหรับรถคันนี้ เรียกว่าเต็มกระบะ ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะแน่นไปหมดเลยนะครับ เรื่องยางเรื่องแม็กนะครับผมก็มีหลายชุดนะครับถ้าเล่นออฟโรดนะครับเน้นแม็กสิบหกจะดีกว่าผมมีแม็กสิบหกอีกชุดหนึ่งของฮันฮันคุกนะครับ เอ ที ทู นะครับแต่ถ้าวิ่งทางไกลผมก็จะมาใช้แม็กสิบแปดนะครับเพราะมันจะแน่นกว่า firm กว่านะครับตัวนี้เป็นโฟเคนนะครับฟอร์เคนฟอร์เคนนะพูดผิดอีกแล้วเดี๋ยวโดนกระทืบนะครับ วินหน้าวินหลังผมมีนะครับแล้วก็เสียบ สรุปนะครับผมทำตามความฝันผมเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องใส่วิน ถ้าคุณไปออฟโรดอย่างนี้ไม่ใช้จริงๆคันนี้ผมเตรียม ไว้ทำเป็นคาราวานไปต่างประเทศอย่างเดียวนานๆจะมีการชักวินทีหนึ่งนะครับก็เลยไม่ไม่ได้เอาวินใส่นะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับแต่เป็นวินเสียบได้แต่ถ้าคันนี้จะประจำการในทางออฟโรดของผมนะครับผมก็ต้องไป ซื้อรถไปต่างประเทศอีกคันหนึ่งนะครับบอกแล้วว่ารวยระเบิดระเบ้อนะครับก็จะไปซื้อ พี พี วี อีกคันหนึ่งนะครับ รอหมดยุคโควิดก่อนนะครับ เพื่อที่จะขับไปต่างประเทศคันนี้ก็ประจำการจริงๆต่างประเทศแต่ตอนนี้มาใช้ในออฟโรดแล้วก็เริ่มติดใจนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มอาวุธหรือเปล่าเช่น diff lock หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้อาวุธเฟืองท้ายมัน diff lock เฟืองท้ายอันเดียวนะครับไม่พอนะครับคลองสิบที่หุบกระหังที่ผมขึ้นไปไม่พอนะครับปีนขึ้นไม่ได้คาเนินเลย เพราะว่าคันแรกเอาน้ำขึ้นไปแล้วคันที่สองของผมขึ้นขึ้นต่อไม่ได้นะครับ มันต้องการ air lock หน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ
เล็กๆเห็ดถอบไหม
นี่แม่ลูกทำอะไรครับ
ล้างเห็ด เห็ดเผาะคน
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
อืม คนเหนือเรียกเห็ดเผาะ
มาล้างทำไมเนี่ย
มันมีเป็นดินไง
โอ้คนงานบ้านเป็นหมื่นหมื่นคนทำไมไม่จ้างเขามาล้างมาล้างเองเสียมือเสียเล็บอีกบ้านเรารวยระเบิดระเบ้อไฮโซ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่อตันที่บ้านมาล้างเอง
อ๋อเดี๋ยวท่อตันนะอ่าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจท่อตันก็เรียกเขาทุบบ้านสร้างใหม่เลย
มันเป็นเป็นดิน จ้ะ ครอบครัวสวยมาก
เวอร์ชิบหายเลย
มาแอ
ตอนนี้ก็เหมาเรือเที่ยวอีกนะผมบอกแล้วว่า ผมนี่เหมาเรือยอชต์เที่ยว รวยที่บ้านรวยระเบิดระเบ้อเห็นไหมเนี่ยเรือทั้งลำอ่ะผมอยู่เนี่ยเหมาอ่ะเนี่ยเนี่ยทะเลผมว่าเดี๋ยวแล่นออกทะเลไปหาปลาหมึกสักห้าหกตัวแล้วกลับฝั่ง โอ้ เห็นไหม โอ้ยทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา จะขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้นลุยครับผมเดี๋ยวไปหาปลาหมึกได้ห้าหกตัวกุ้งมังกรสักนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็กลับฝั่ง นะชีวิตผมก็ สบายสบาย อย่างเงี้ยแหละนะครับไปไหนก็เที่ยวเหมาเรือเที่ยวปิดอ่าวเที่ยว รวยเป็นลูกเป็นเมียผมนี่สบายทั้งชาติเลย นะ ไปดูดิ โกเตะกูเตะ กูเตะบอกว่าเก้าโมงครึ่งแล้วไปดีกว่าไว้ให้ไป เนี่ยครับเรือที่เมื่อกี้ เรือที่ไปออกหาทะเลมา ตอนนี้ผม เอาวินดึงขึ้นฝั่งจอดเรียบร้อยละ ไปละ โรงแรมที่พักนะครับที่ปราณบุรีนะครับอันนี้คือที่ที่โอโยนะครับโอโย ก็อยู่ริมหาดแต่มีถนนคั่นนะครับเข้าซอยนิดนึง เข้าซอยประมาณสักร้อยไม่ถึงร้อยเมตรนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ เงียบสงบดีครับหรือว่าเพราะวันนี้เป็นเทศกาลโควิดก็ไม่ทราบนะครับ ห้องพักก็จะเป็นลักษณะแบบ บ้านเป็นหลังๆนะครับหลังละ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ เมื่อวานมาพักก็ต่อรองได้อีกร้อยหนึ่งนะฮะ เมื่อคืนมาพักไม่มีใครเลยครับก็ ครอบครัวเราครอบครัวเดียว ไม่เปลี่ยวครับเงียบสงบดีครับ ทำให้เราได้นอนได้เต็มที่มีสระว่ายน้ำด้วยนี่นะครับ ของผมพักเป็น บ้านพักหลังเดียวนะครับ มีชานระเบียงกว้าง ห้องกว้างทีเดียวครับ ห้องน้ำก็กว้าง อันนี้เป็นบ้านแบบสองชั้น น่าจะ แยกกันคนละครอบครัวหรือครอบครัวเดียวกัน นะครับ สระว่ายน้ำ ยุคนี้ยุคโควิดเห็นสระแล้วก็ไม่กล้าว่ายนะครับ นี่เป็นเรือนสองชั้นครับ ประตูห้องนะครับ สรุปนะครับที่นี่ชื่อบ้านบาหลีรีสอร์ทนะครับบาหลีบีชรีสอร์ทครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ สี่คูณสี่ ในประเทศกับบก.ติดต่อตาม ไลน์ ไอ ดี ด้านล่าง ได้นำรถยนต์ของท่านมาฝึกทักษะการขับรถยนต์ออฟโรดผสานไปกับการท่องเที่ยว